ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
เดินเกมรักแบบไหนให้รักเราดีกว่าเดิม
ห้ามพลาดเทปนี้นะครับ
เมื่อเธอคือคนที่ใช่ เดินหน้ายังไงให้รักนี้ลงล็อกใครจีบใครก่อน
ก็ต้องเป็น มารีญาจีบพี่สิงห์ก่อน
อ๋อ
ผมผมพูดได้จนลูกบวชอะเรื่องเนี้ยเออ
โอ้โห ขี้อวดมาก
มารีญาฮะสะดุดอะไรในตัวพี่สิงห์ที่ทำให้นางงามยอมทิ้งสถานะโสด
มารีญาชอบอะไรที่แบบเค็มๆเปรี้ยวๆ
เชื่อหรือไม่ ถ้าพี่ยังลีลาไม่รีบมาขอ หนูจะหนีไปมีกิ๊กแล้วนะ
เราก็คุยกันถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็คุยกันว่าเราต้องแบบว่ายังต้องใช้ชีวิตก่อน
งั้นเดี๋ยวเราหนีไปมีกิ๊กนะตามคำถาม
ได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาถลนเลยตาถลนเลยโอ้โห
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วอ่ะ
เออ
เปิดทีวีเจอฉากมารีญากำลัง love scene จูบแบบจริงจังถึงอารมณ์มาก ขอหนึ่งคำพูดแซะแรงให้รู้ว่าพี่ไม่ปลื้ม
เปิดโทรศัพท์แล้วบอกเธออยากดูรูปแฟนเก่าหรอปะเปิดโทรศัพท์แล้วบอกเธออยากดูรูปแฟนเก่าหรอปะ
ไอ้
เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วเออ
จี๊ดเลยอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ไม่ใช่ตัวจริงซะแล้วอ่ะ
อ้าว อ้าว
ค่ะ
พี่สิงห์รับงานคู่กับอดีตแฟนโดยไม่ปรึกษาเรา
อะไรทำไม
จะเอาคืน
เฮ้ย
ยัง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 
ยังอ่านไม่จบเลยมาแล้ว
แต่
มาแล้ว จะเอาคืนวิธีไหนให้ไม่กล้าทำอีก
พูดไม่ออกเลยค่ะ
เอ๊ะ
แล้วรับ
ไม่ได้อะแบบนี้ไม่ได้แบบ
รับงาน
เล่นใหญ่นะเรา
นี้ไม่ได้
เรื่องของเราสองคนไม่ใช่แค่อยู่กันเพื่อสร้างความสุขให้กันแล้วกันแต่อยู่เพื่อเดินไปด้วยกันแล้ว explore โลกที่กว้างกว่าตัวเราไปด้วยกัน
การที่พี่สิงห์เข้ามาในชีวิตเราค่ะสามารถทำให้เราเป็นคนที่นิ่งขึ้นค่ะซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับการดำดำรงชีวิตอะค่ะก็เลยต้องต้องขอบคุณมากๆ
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ